คนกินยาตลอดชีวิตไม่รู้2ข้อนี้ครับ หลายคนถามผมว่าถ้าเราเริ่มกินยาความดันไขมันเบาหวานเราต้องกินยาตลอดชีวิตไหมผมบอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าข้อที่1ครับโรคส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมันสามารถหายหรือทำให้เราสามารถหยุดยาได้ครับถึงแม้บางทีมันไม่หายขาดแต่มันสามารถลดลงถึงระดับที่เราสามารถลดยาหรือหยุดยาได้นี่คือข้อแรกที่คนส่วนใหญ่ที่กินยา 20-30 ปีไม่เคยรู้เลยเพราะเขาคิดว่าเขาต้องกินตลอดชีวิตเขาก็กินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่หาทางที่จะหยุดยานะครับบางคนบอกว่าหยุดยาได้เลยไหมพอฟังคลิปนี้เสร็จผมบอกไม่ใช่ครับยาที่เรากินอยู่มันมีประโยชน์มากครับมันช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นคุณกินยาเบาหวานเนี่ยมันก็ลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากน้ำตาลสูงดังนั้นสิ่งที่คุณต้องแก้ไขคือการลดอาหารที่ทำให้น้ำตาลสูงก่อนคุณถึงจะสามารถลดยาได้ข้อที่2ที่คุณต้องรู้เลยก็คือโรคพวกนี้มันมีสาเหตุมันไม่ได้อยู่ดีมันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากอาหารบางอย่างเช่นเวลาที่คุณกินข้าวแป้งน้ำตาลมานานๆแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเบาหวานเกิดขึ้นดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเบาหวานมันเกิดจากการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นมาเป็นระยะเวลาเป็น10 ปีดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลลงมาช้าๆจนถึงระดับที่ไม่ใช่น้ำตาลต่ำนะครับอยู่ในระดับที่น้ำตาลพอดีพอดีดังนั้นถ้าคุณจะหยุดยาเบาหวานหยุดยาความดันหยุดยาไขมันคุณต้องแก้ที่สาเหตุอาหารใช่ไหมอันที่2คือออกกำลังกายอันที่3คือการพักผ่อนอันที่4คือความเครียดใครก็ตามที่แก้ไข4สาเหตุนี้ได้นะครับนี่คือข้อ2ที่จะทำให้คุณสามารถหยุดยาได้ครับถ้าคุณเข้าใจสาเหตุของการเกิดโรคคุณแก้ไขสาเหตุปลายเหตุมันก็ดีขึ้นหรือหายไปแล้วคุณสามารถหยุดยาได้ครับดังนั้นคลิปนี้ทำเพื่อคนไทยทุกคนนะครับอยากให้คนไทยรู้ว่าจริงๆแล้วโรคประจำตัวลดยาหรือหยุดยาได้ถ้าคุณเข้าใจสาเหตุของการเกิดโรคและแก้ไขนิสัยนั้นแต่ถ้าคุณทำจนถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วคุณเริ่มจะหยุดยาได้หรือลดยาได้แล้วคุณกลับไปทำนิสัยที่ทำให้คุณกลับมามีสุขภาพไม่ดีวันหนึ่งคุณก็ต้องกลับมากินยาอีกครับดังนั้นรักทุกคนนะครับเอาความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้นะครับค่อยๆหาว่าเราเป็นโรคอะไรอยู่แล้วโรคเหล่านี้เป็นสาเหตุจากอะไรเราแก้ที่สาเหตุโรคก็จะหายไปครับใครชอบไอเดียความรู้สุขภาพเหล่านี้ในการดูแลสุขภาพโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีครับสวัสดีครับ